สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Maze กัน เป็นเกมแนวผีผี โอ้ มาก่อน คนอยู่ในแมปแต่คนหายไปไหนน่าจะลงถ้ำกันหมดแล้ว เรามาเอาของกันก่อน มาด้วยคาเมล่า กับไฟฉายอเนกประสงค์ ไปเร็ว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  go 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 โอ้เดี๋ยว ทำไมเราไปไม่ได้แสงแสงมันไปไม่ถึง อาจจะงงๆหน่อยเพราะว่า แสงมันไม่ค่อยมี ในแบบเนี้ย ไปไปทางไหน ไปทางนี้ โดดลงไปปึ๊บ มาแล้ว มีคน เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนอย่าถ่าย เสียงเสียงใครถ่าย มันเริ่มดังทีๆแล้ว เริ่มชิบหายแล้ว เริ่มมีลางว่าพวกเราจะชิบหายแล้วเพื่อน ใครปิดไฟ หาต้นตอเสียง ตกใจหมด เสียงอะไร งั้นเราไปกับเพื่อน อือ อือ อีเหี้ย โอ้เพื่อนอย่าไปตรงนั้นสิ คนอัดเกมอยู่
วันนี้วันอะไร มาหอมแม่ก่อนเร็วๆมาหอมแม่ก่อน
อัดเกมอยู่ อัดเกมอยู่ เอาเอาของมา ก็บอกแล้วอย่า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  ดีอ่ะทำไม มือมันไม่กล้าขยับเลย โอ้ย ลงไปอีกรอบเหรอเนี่ย แล้วไปทางนี้ อาจจะมีเสียงพระรบกวนนะครับผมต้องขออภัย ไว้มาณที่นี้ด้วย โดดลงไปเลยเลยกัน คุณ อ่าคานไปก่อนอืม อืม เริ่มรู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ไม่ดีละ เฮ้ยเพื่อนอย่าอย่าดัน โอ้ยให้อยู่ระหว่างกลางหน่อยดิเออเข้ามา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  อยู่ในนี้แหละปลอดภัยที่สุด เรียกมันมา เรียกมันมาด้วยกล้องถ่ายรูป แชะแชะไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ ยังไงมัน ไม่ได้จะช้ำแต่เกม ไปแล้วไปแล้ว เรียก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 มัน เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เพื่อนอย่าออกไปกันนะ เราอยู่แถวนี้ รีบขึ้นมา อาจจะมีเสียงกล้องถ่ายรูปนะคะเพราะว่าเราต้องการเรียกมันมา ไอตัวที่หลอกผมเมื่อกี้นั่นแหละ ตัวนั้นเลย เฮ้ยเพื่อนเข้ามาเข้ามาเร็ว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 เพื่อน เดี๋ยวก่อนที่จะโดนมันหลอกเราไม่อยากเห็นนายตายต่อหน้าต่อตา เข้ามาเข้ามา ลวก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  งานลวกงานลวก มันอยู่กันเยอะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จะเบียดเสียดยัดเยียดเนี่ย เข้ามาเข้ามา ต้องอาศัยอยู่ในห้องนี้จนกว่าผมจะอัดครบแปดนาที แปดนาทีเท่าไหร่ก็ได้แค่ขอให้มัน ถึงแปดนาที มันหายไปไหนแล้ว เราเรียกกันขนาดนี้มันยังมันมาแค่สองรอบเอง ว่าไงเพื่อน เป็นไงบ้าง <laughs> อย่าอย่าดันโอ้ย เดี๋ยวก็ดันเลย นะเข้ามาเข้ามา อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ